ผู้มีองค์คุณองค์ธรรมทั้งหลายขอขมากรรมนะคะ ต้องการเวลามากหรือน้อยคะ คือจะมีใครพูดอีกไหมคะ จะได้ปิดเวทีเร็วๆ ก็คือ สำหรับ สิกขมานาเนาะ คือเราบวชเณรที่อินเดียแล้วเรามาบวชสิกขมานาที่ห้วยใหญ่ สิกขมานาวิมาระยานีนะคะ หรือใบสี คือจริงๆเราเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมมาเยอะ ปฏิบัติธรรมมาเยอะแล้วก็สายนิ่ง ไม่ว่าสายไหนสายไหนเราก็ไป แต่ที่ไปเราไม่ใช่ทุกข์นะเราไม่ได้ทุกข์ ไปเพราะว่ามันสวยงามดี แต่งชุดขาวสวยงามดี ชอบแล้วก็ วัดยานเขาจะเป็นวัดไฮโซใช่ไหม แล้วแต่งตัวแบบขาวสวยไฮโซอยู่แบบ ห้องแอร์เราก็ อยากไป แต่ทีนี้พอเราไปเราก็ไปปฏิบัติ ก็น่าจะ 4-5 ปี 4-5 ปีการปฏิบัติธรรมของเราเราก็ปฏิบัติได้เพราะเราเป็นคนที่ชอบทำจริง คือถ้าใครพูดอะไรแล้วเราจะไม่เชื่อง่ายๆแต่เราจะต้องทำให้จริงก่อน เราถึงจะเชื่อ ว่าสิ่งนั้นมันมีจริง เพราะฉะนั้น แต่เราทำเราได้แต่สุขภาพเราไม่ได้ เพราะเราสุขสบายเกินไป เนาะมันอยู่ในห้องแอร์มันก็นั่งแบบนิ่ง นั่งนิ่งแบบมันไม่ได้ออกกำลัง เราก็สุขภาพเราก็ไม่ได้ทีนี้ ก็ มีวันหนึ่งมีน้องเพชรใช่ไหมน้องเพชรป่วยเป็นโรคจิตซ้อน ก็เลยบอกจะไปรักษาที่ หลวงพ่อดีใช่ไหมโดยการแนะนำของน้องแอด ทีนี้เราเป็นห่วงเราก็เลยเอ้ยนั่นขอพี่ตามไปด้วยอย่างเงี้ย ก็ดีพี่ไปเป็นเพื่อนหนูจะได้ไม่กลัวเพราะหนูกลัว ก็เลยไปเป็นเพื่อนเขา พอไปถึงที่ศักดิ์สิทธิ์อร่อยใช่ไหมคะ แล้วก็อาจารย์แสงก็จะมีการแนะนำใช่ไหมโดยตอนนั้นอาจารย์แสงยังบวชอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็อาจารย์แสงจะมีการแนะนำเรื่อง การทานอาหารใช่ไหมการเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้ แล้วก็มีฉายภาพใช่ไหม พอเราเห็นแล้วเราเฮ้ยใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย เรากินเขาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นบาปเหรอแต่ทำไม ใช่ไหมถึงบอกว่ามันเป็นอาหารของเราใช่ไหม แต่เราพอมา เราเข้าใจตรงนั้นแล้วเราก็ มาปฏิบัติพอมีปฐมนิเทศเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในชั่วโมงที่การปฏิบัติ เราก็เลย ท่านบอกว่า ไม่ต้องลืมตาใช่ไหมไม่ต้องลืมตาฟอกอย่างเดียว แล้วทีนี้ เราก็เป็นคนที่มีสัจจะ เรามีสัจจะ <laughs> ถ้าลืมตามันจะไม่เห็นจริงใช่ไหมแต่เราเป็นคนจริง <laughs> อยากเห็นของจริงแต่เราก็จะไม่ลืมตา ต่อให้เสียงอะไรจะสนั่นหวั่นไหวแค่ไหนเราก็จะไม่ลืมตา พอเราเริ่มปฏิบัติแค่เราก็ดึงลมคือไม่ได้ดึงแรงนะคะแค่มีสติอยู่กับลมแค่นั้นค่ะ มีสติอยู่กับลมแป๊บเดียวเท่านั้นมันก็เกิดอาการแสดงกรรมค่ะเกิดอาการแสดงกรรมโดยการเลื้อยใช่ไหมคะโดยการเลื้อยเลื้อยหมุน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 อยู่กับตัวเอง หมุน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 คือเราหมุนไปที่อื่นไม่ได้เพราะว่าคนมันเยอะเราก็เลยหมุนอยู่กับที่ แต่เราเป็นคนฝึกสติมาแล้วเราแยกกายแยกจิตได้ เราแยกมาตั้งแต่ที่จะเข้ามาตรงนี้อยู่แล้ว เพราะเราเป็นคนป่วยเยอะ มีโรคเยอะป่วยเยอะเวลาป่วยกลางคืนมาเรานอนไม่ได้เราต้องเข้าฌาน นอนอยู่ในฌานเราถึงจะนอนได้เพราะเราป่วย พอปุ๊บเราก็จะกำหนดจิตเข้าฌานไปเลยก็จะนอนอย่างเงี้ย แล้วทีนี้พอมาเจอตรงนี้ เราก็เลยมีการแยกกายแยกจิตเรารู้อยู่แล้วว่าสภาวะอะไรอะไรจิตอะไรตรงไหนเราเข้าใจหมดทุกเรื่องอยู่แล้วทีนี้พอเรา เลื้อยเสร็จแล้วพอเลื้อยเสร็จมันก็ลุกขึ้นมา ลำทีนี้ เฮ้ย ต้องมีการลำด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย ต้องลำบอก เอาลำก็ลำ ก็ใช้มือทำอะไรของมันก็ไม่รู้เพราะเราไม่ลืมตาเราก็ลืมตาไม่ได้อยู่แล้วเนาะถ้าอยู่ในสภาวะมันก็ลืมตาไม่ได้ แล้วก็ลำไปลำไปเรื่อยๆพอลำไปเรื่อยๆเสร็จแล้วอ้าว องค์ พระพุทธเจ้าลงมาทีนี้ หุยพระพุทธเจ้านี่เหรออะไร เราก็คิดว่าแปลกดีว่า คือใจคิดว่าสายนี้แปลกดีว่า ไม่เหมือนสายนิ่งของเราเนาะอะไรอย่างเงี้ยเอาอะไรมาก็ดูมันอะไรอย่างเงี้ย พอทีนี้ พระพุทธเจ้าลงมา องค์เหลืองอลามงามมาก เราผุดลุกขึ้นกราบแล้วกราบอีกกราบแล้วกราบอีกกราบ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 อยู่อย่างนั้นแหละกราบจนแบบเราเกิดอาการแบบ ปีติคือขณะที่ทำเราไม่รู้หรอกว่าเวลามันไปเท่าไหร่ใช่ไหมคะแต่คือตั้งไว้1 ชั่วโมงใช่ไหมคะตั้งไว้เวลา1 ชั่วโมง แล้วเสร็จแล้วเราก็กราบกราบกราบอยู่อย่างนั้นแล้วก็ไปเรื่อยๆแล้วอยู่ๆมันเหมือนกับ ร่างกายของเรามันเหมือนกับได้รับพลังงานอะไรสักอย่างหนึ่งกระแสไฟหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจืดจ้าจืดจ้าจืดจ้าอยู่ในร่างกายของเราที่จะทำให้เราแบบเหมือนจะต้องระเบิดน่ะ ใช่ไหมน้องแอดก็อยู่ใช่ไหมที่จะต้องมันหาท่าทางของมันใช่ไหมมันเหวี่ยงหาท่าทางมันหาจังหวะหาท่าทางที่มันจะต้องปลดล็อกใช่ไหม มันก็ขึ้นดัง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 แล้วมันก็ปล่อย โดยแอดก็ใช่ไหม ร้องอย่างสุดชีวิตทั้งที่เราไม่เคยร้องแบบนี้มาก่อนเลย พอตัวร้องปุ๊บ ปล่อยเรียบร้อยสว่างว่างโล่งโปร่งสบาย ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายของเราถูกทิ้งหมดเลยไม่มีอะไรเหลือเบามากสบายมากโรคภัยทั้งหลายเหมือนตอนนั้นมันหลุดออกไปหมดเลย แล้วเสร็จแล้ว นาฬิกาบอกว่าหมดเวลาแล้ว <laughs> โอกาสหน้าเจอกันใหม่คือวันอาทิตย์หน้านะคะ แล้วเราบอกเฮ้ยจะปฏิบัติต่อได้ที่ไหนล่ะ บอกอาทิตย์หน้าแล้วปฏิบัติเองได้ไหมไม่ได้บอกพี่เลี้ยงบอกไม่ได้ทำไมล่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นบ้า <laughs> พี่เลี้ยงพูดอย่างนี้นะ บอกว่าเดี๋ยวมันจะเป็นบ้ามันจะวิปลาส ใช่ไหม เราก็เลยบอกมันสาเหตุอะไรเพราะอะไรมันถึงต้องวิปลาสใช่ไหม เราก็ถามใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวจะมีจิตแทรกนู่นแทรกนี่แทรกอะไรแทรกจะมาเข้ามาแทรกเราอย่างโน้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วทีนี้เราก็เลยบอกเฮ้ย สติเราตั้งมั่นขนาดนี้มันจะมีอะไรมาแทรกเราได้วะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่เอาละยังไงกูก็ต้องปฏิบัติละ <laughs> คือไม่สนใจเรื่องคำเตือนอ่ะ พอไปเรากลับบ้านไปเราก็ปฏิบัติเราปฏิบัติทุกวันเลย พอเราปฏิบัติก็อย่างที่พี่บอกนั่นแหละแต่เราเป็นคนที่มีสติอยู่แล้วฝึกไว้ดีแล้ว มันก็จะมี จิต เรียกว่าใต้สำนึกบ้างเหนือสำนึกบ้างใช่ไหมจิตญาณบ้างแต่เราแยกออกนะ เราแยกออกว่าอะไร และภพชาติของเรามาพับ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 เหมือนเราดู หนังดูภาพยนตร์เลยนะมาเป็นพับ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 ในภพในชาติ มาให้เห็นบ้างมาแสดงที่กายเราบ้างผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเลยมา แล้วทีนี้ เราก็จะทำอยู่อย่างนี้ทุกวัน บางวันเราก็เขียนโน้ตบอกลูกไว้ถ้าลูกเปิดประตูเข้ามาเห็นแม่นอนอยู่ห้ามมาจับแม่หรือห้ามมาตกใจว่าแม่เป็นอะไรหรือห้ามมาเรียกแม่นะเพราะแม่จะเข้าระบบโพชฌงค์คือตายก่อนตาย แต่แม่จะต้องฟื้นลูกไม่ต้องกลัว เราจะเขียนโน้ตไปอย่างนี้ เพราะว่าเรากลัว เขาจะมาจับมาตกใจเรา พอทีนี้เราก็ ปฏิบัติอยู่อย่างนี้เราก็จะมีแบบเรียกว่าพอเราปฏิบัติเยอะเข้าการเข้าสู่โพชฌงค์เจ็ดของเราบ่อยๆเข้า การเชื่อมร้อยใช่ไหมการเชื่อมร้อยจากสิ่งต่างๆมันก็มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทีนี้เราก็มีช่องทางของการไปปฏิบัติ อย่างมาพุทธรักษาเป็นครั้งแรก พุทธรักษาเป็นครั้งแรกที่เราออกจาก ศักดิ์สิทธิ์อลอยก็คือพุทธรักษามา พอมาพุทธรักษา นั่งลงปุ๊บ ทุกคนปฏิบัติอยู่เนี้ย เขาก็จะ มาใช้กายเราใช่ไหม นางฟ้า ขอใช้กายเราเพื่อกราบหลวงพ่อ เราก็ครั้งแรกที่เราเจอหลวงพ่อเหมือนกัน ครั้งแรกที่เราเจอหลวงพ่อแต่เราก็ไม่ได้ว่าอยากรู้หรือไม่อยากรู้หลวงพ่อแต่ว่า คือเทวดาเขาต้องการใช้กายเรากราบหลวงพ่อเราก็กราบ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 แล้วเขาก็พูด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 อ่ะก็พูดแล้วทีนี้พอ เทวดากราบเสร็จอ่ะเราขอกราบมั่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็กราบ อ่ะแล้วกราบเสร็จอ่ะก็กราบให้ยายบ้าง <laughs> ก็เรียกว่าวันนั้นกราบเยอะอยู่ กราบเผื่อคนโน้นคนนี้แล้วทีนี้ พอทีนี้ เราก็ ว่าการที่ร่างกายของเรามันก็ เรียกว่า สามารถที่จะให้จิตญาณทั้งหลายมาใช้กายเราเพื่อจะ แสดงออกได้หรือแสดงกรรมได้ และทีนี้ ขนาด พวกที่อยู่นรกใช่ไหมวันนั้นมันมี พวกที่อยู่นรกน้ำแข็งใช่ไหมขึ้นมาใช้กายเรา เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยทุกข์ทรมานมากหนาวมากอะไรต่อมีอะไรใช่ไหม เราก็เลยมันก็คือ แสดงออกมาว่าทุกคนที่อยู่ณที่นี้ทุกแค่นี้ก็ยังน้อยกว่าที่เขาอยู่ข้างล่าง ว่าเขาทุกข์ขนาดไหนเขาทรมานขนาดไหนใช่ไหม แล้วทีนี้มันก็เลยแสดงออกมาแล้วทุกคนก็เลยว่าเฮ้ยอีนี่มันเพิ่งมาทำไมมันว่า <laughs> ประมาณอย่างเงี้ยเฮ้ยมันเพิ่งมาทำไมอะไรอ่ะ เหมือนว่าจะต้องมาบอกมาสอนอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับนั่นแหละ คือแล้วเราก็ พอกลับจากที่นี่ไปกรุงเทพเราก็ มีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมบ้านโยมพิมพ์เนาะเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ไปแต่ละครั้งเราก็จะเข้าโพชฌงค์เจ็ดอยู่ตลอดนั่นแหละคืออย่างมาที่นี่เราวันหนึ่งเราก็เป็นสิบสิบครั้งเราจะไม่กลัวตายเลยเพราะว่าเวลาเราเข้าสมาธิหรือว่าเข้าโพชฌงค์เจ็ด เนี่ยจากตรงนี้เนี่ยเรากิ้งไปถึงโน่นเลยประตูกิ้งกลับไปกลับมากิ้งกลับไปกลับมาต้นเสาเนี่ยแทบทุกต้นเราโขกมาหมดแล้ว เราลองมาหมดแล้วว่าต้นไหนแข็งเรารู้หมดเลยเนี่ย เราโขกมาหมดแล้ว <laughs> แต่มันก็ หัวเราก็แข็งกว่า <laughs> จิตเราแข็งกว่า เพราะเราสามารถ โขกมันได้ แล้วทีนี้พอเรา เรียกว่าการเรายิ่งปฏิบัติเท่าไหร่เราก็ยิ่งเห็นทุกข์มาก เราไม่ใช่ทุกข์เพราะความทุกข์ทั่วๆไปแต่มันทุกข์ด้วยสภาวะธรรม ยิ่งปฏิบัติก็ยิ่งทุกข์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 เราก็งงว่ามันทุกข์ได้ยังไงใช่ไหมมันทุกข์ได้ยังไงเงินกูก็มีนากูก็มีบ้านกูก็มีรถกูก็มีลูกกูก็มีทุกสิ่งทุกอย่างกูก็มีแล้วกูทุกข์เรื่องอะไร บางวันมันไม่ให้นอน กลางคืนก็นอนไม่ได้ ไม่ต้อง มันก็ให้ตื่นอยู่ตลอดอย่างเงี้ย มันก็ตื่นอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วอยู่ๆมันก็ อย่างจะมีธรรมยานเนาะ สอนเราอยู่โอ้ยทำไมสอนนักสอนหนาเงี้ยสอนอยู่นั่นแหละสอนจริงๆสอนตั้งกลางวันสอนตั้งกลางคืน ตื่นมาอะไรก็สอนอยู่นั่นแหละ ย่างก้าวปุ๊บสอน ตื่นขึ้นมามีสติสอนทุกกิริยาบถเลย เพื่อเราให้เรา ให้เราทันสติ เขาสอนเพื่อให้เรามีสติที่รู้ทันการเคลื่อนไหวทุกสิ่งทุกอย่างแม้ว่ากายแม้ว่าใจ แม้ว่าเราความคิด ความรู้สึกอารมณ์ทั้งหลายเขาจะสอนเราตลอด เพราะฉะนั้นเราจึงเข้าใจในตรงจุดนี้ พอ เราเข้าใจและ เราก็พยายาม เรียกว่า คือไม่ทุกข์กับเรื่องเขาสอนเราก็ไม่ได้ทุกข์กับเรื่องเขาสอนก็ปล่อยให้เขาสอนไป แล้ววัน ที่เราจะได้มาบวช บวชชีเนาะพร้อมกับ โยมนันเนาะ จำได้ใช่ไหมที่แม่บอกว่าโอ๊ย เนี่ยเขาสอนมา7 วันแล้วใช่ไหมสอนทรมานมากอยู่7 วันแล้วมันจะต้องปลงผมแล้วเพราะส่องกระจกที่ไรเห็นผมแล้วมันรำคาญมากมันอยาก ปลงผมมากมันอยากโกนมากแล้วมันเห็นตัวตนที่มันน่าเกลียดมาก มันเห็น ความ สกปรกเห็นการเวียนว่ายตายเกิดเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นและดับไปอยู่ในตัวเราเราเห็นสภาวะธรรมที่มันน่าเบื่อหน่ายเห็นสภาวะธรรมที่มันไม่ควรจะเกิดอีก เพราะว่าถ้ายังเกิดอีกมันก็ต้องทุกข์อีก กี่ภพกี่ชาติถ้าเธอเกิดเธอก็ต้องทุกข์อย่างนี้เธอจะเป็นคนรวยแค่ไหนเธอก็ต้องทุกข์อยู่ดี ทุกข์กับการทำมาหากินทุกข์กับการแบก ธาตุขันธ์ ทุกข์กับการที่จะต้องดิ้นรนสู้กับกิเลสของมนุษย์ทั้งหลายและกับกิเลสของตัวเองเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ ไปดีกว่า บวชดีกว่าคุณนัน พี่จะบวชแล้วนะ จะบวชด้วยไหม คุณนายบอกทำไมเร็วจังพี่ ทำไมเร็วจังเอาสิเหรอ นี่นางเตรียมตัวไม่ทันเลยแต่นางจะไปด้วย แล้วทีนี้ก็เลย เราก็เตรียมเครื่องบวชเครื่องอะไรเรียบร้อย เตรียมเครื่องบวชเครื่องอะไรหมดไปประมาณ 4-5 หมื่น แล้วก็ให้ โยมพง มารับ วันที่จะบวช ก็เลยพอมาบวช ไม่ใช่สุขสบายจ้ะ ทำงานก่อสร้าง โอ้ยปูนเราก็ไม่เคยหิ้ว ทรายเราก็ไม่เคยแบกหินเราก็ไม่เคยแบกงานหนักเราไม่เคยทำเราเป็นคนที่รังเกียจพวกชนชั้นต่ำเราคิดอย่างนั้น เรารังเกียจเพราะเรามันไฮโซ อยู่แบบไฮโซ อยู่แบบสุขสบายแบบไฮโซพอเรามาเห็นอย่างนี้เราก็โอ้ตายแล้ว แต่ทำยังไงได้เพราะเราเป็นคนจริงอย่างที่บอกว่าถ้าเรายังทำมันไม่ถึงที่สุดเราก็คงจะยังตัดสินมันไม่ได้ใช่ไหม ถุงทราย ถุงหนึ่งช่วยกันหิ้วคนละข้าง ถุงหินช่วยกันหิ้วคนละข้างขึ้นเขาโอ้ยลากกันอยู่นั่นแหละหิ้ว เรียกว่า พอ ปูนเราก็หิ้วคนเดียวเราก็หิ้วไม่ได้สองคนมันก็เกะกะสิเพราะหิ้วสองคน เพราะที่มันแคบใช่ไหมที่มันแคบหิ้วสองคนมันก็เกะกะ พอทีนี้เราจากนั้นเราก็เริ่มทำคนเดียวแล้วทีนี้ จากที่ทำไม่เป็นทุกอย่างเราทำเป็นหมดเลย แม้กระทั่งโม่ หน้าโม่ ทุกอย่างตัดไม้ไผ่ผ่าไม้ไผ่ ทำ อะไรอะ ปูถนนใช่ไหม เราทำคนเดียวหมดได้เลย ทิจุ ยอมกับเราเพราะเราทำได้ เพราะเขาแกล้งเรา เขาแกล้งเราอยู่หน้าโม่ พ่อแล้วก็ทุกคนโยมพิมพ์โยมพิมพ์โยมนันทุกคนไปเก็บหิน เหลือเราอยู่หน้าโม่ พ่อบอกว่าไปลูกไปให้ผู้ชายก็อยู่หน้าโม่เฮ้ย เราก็ผู้หญิงทำไมพ่อว่าผู้ชาย เอาเถอะพ่อเห็นว่าเราเป็นผู้ชายเราก็ต้องเป็นผู้ชายวะ แต่โดนแต่จุแก พอพ่อไปตะจูวิ่งหนี เอาแล้วเว้ย ทำคนเดียวก็ทำ ยกหินยกทรายขึ้น ปั่นที่นี้ปั่นโม่ไถเท้าเหยียบโม่ปั๊ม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  ใช่เท้ามันลดขาลด แล้วทีนี้ เราก็เลยใส่ ดีว่าปูนมันอยู่จอปากอยู่แล้วเราก็ใส่ปูนเข้ามาแล้วเราก็โม่แล้วเราก็ พยายามเทลงไปถนนให้ได้แล้วก็ไปเขี่ยพอดีอาจารย์บุญ <laughs> เมตตาวิ่งมาช่วย แล้วหลังจากนั้นกลับมาตาจู้บอกว่าเราทำเสร็จแล้ว เขายอมกราบเราแล้วยอมขอขมากรรมเราด้วยทุกวันนี้เขาก็เลยซึ้งในน้ำใจและซึ้งในความ เด็ดเดี่ยวของเรา นั่นแหละหลังจากนั้นจากที่เราเป็นคนอ่อนแอเราก็เป็นคนเข้มแข็ง เข้มแข็งเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นขนาดที่ว่า เจดีย์อ่ะมันก็มีคานแค่น้อยๆใช่ไหมเราสามารถเดินไต่ได้เลย สามารถเดินไต่ได้เลย เราก็อยากให้เก่งขึ้นไปเรื่อยๆเราก็งดอาหาร3 อาทิตย์เราไม่ลงมารับอาหาร จนแม่นุชมองเห็นเราไต่คานอยู่ข้างบน แม่นุชใจจะขาด ว่าเราไม่รับอาหารว่าเราไม่ลงมารับอาหารเขาใจจะขาด เขาสงสาร แต่เรากลับไม่ได้มีความรู้สึกอย่างนั้นเลยแต่เรากลับมีความรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเราก็เบาขึ้น ตัวเราเบาขึ้นเพราะเราผอมใช่ไหมพลังลมของเรา แต่เราจะขาดลมไม่ได้เราจะต้องอยู่กับลม และในพรรษานั้นนะเราจะนอนแค่วันละ2
ที่บัตรคำที่ตัด
ชั่วโมง อย่างมากก็คือ3 ชั่วโมง
เดี๋ยวแจกให้เดี๋ยวเขียน
กลางวัน 6 โมงจะต้องลงงานจะต้องทำก่อสร้างแล้ว
เดี๋ยวแจก บัตรคำไว้จะเขียนอันต่อไปเรื่องผล
พอกลางคืน สวดมนต์เสร็จก็ต้องฟอกลม
แจก ผ
ฟอกลมจนถึง5 ทุ่มเที่ยงคืน
ลสีชมพูคนละ2 แผ่นกายแผ่น
แล้วก็ตื่นตี 1 บ้างตี 2บ้างตามเวลาที่
จิตแผ่น
ถ้านอน 5 ทุ่มก็ต้องตื่นตี 1ถ้านอนเที่ยงคืนก็ต้องตื่นตี
แต่นี้มันแยกสีไม่ได้ไม่เลย สีชมพู
2
2 แผ่นแผ่นหนึ่งเรื่องกายแผ่นหนึ่งเรื่องจิต
เดี๋ยวช่วยกระชับนิดนึงครับเพราะว่ามีอีก
อ๋อค่ะ
2-3 ขั้นตอน
โอเค ค่ะแล้วทีนี้ก็คือผ่านจุดนั้นมาได้เนาะเราผ่านจุดนั้นมาได้จนกว่าเราเข้าใจ ในสภาวะทุกอย่างว่า ถ้าจะเอาคำว่าว้าวของเราก็คือ เราสามารถ คือเราสอนธรรมอยู่ เราสอนธรรมอยู่บนรถเมล์ เราสามารถหลุดออกจากความคิดได้ นั่นคือสภาวะที่มัน วิเศษมากแล้วก็ว้าวสำหรับเรา และหลังจากนั้นเราก็จะไม่ทุกข์อีกเลยและเราจะไม่วุ่นวายกับความคิดอีกเราจะไม่ทุกข์กับความคิดอีกเพราะเราเห็นว่าความคิดไม่ใช่เรามันเป็นแค่สภาวะเฉยๆ พอเราออกจากตรงนั้น จนถึงทุกวันนี้ความทุกข์นั้นก็ไม่มีกับเราความคิดวุ่นวายนั้นก็ไม่มีกับเรา เพราะต่อมาอีกวันที่สอง เราออกจากสัญญาได้ เราเดินจงกรมมาที่ เราเดินจงกรมอยู่ เราพิจารณาธรรมอยู่ พอเราพิจารณาธรรม มันเกิดสภาวะ ดับสัญญา ดับสัญญาก็คือเราความจำทั้งหลายทั้งมวลที่เราเคยจำไว้ธรรมทั้งหลายที่เราเคยจดเคยจำไว้ในหัวจิตหัวใจมันดับหมดทุกอย่าง แต่มันเกิดปัญญาญาณ ญาณที่รู้ ตามความเป็นจริง ซึ่ง ไม่ใช่ธรรมดาที่จะรู้จะเข้าใจ มันเป็นสิ่งที่ว้าวสุดๆและก็มหัศจรรย์ที่สุด เรียกว่า มันเกินที่เราจะ พอเราเกิดสภาวะตัวนี้ เรียกว่าญาณรู้ญาณอย่างรู้ เรารู้จนเราสามารถรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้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 จนไม่รู้ว่าจะพูดยังไงคือมันรู้มากเกินที่จะพูด แล้วเราก็คือเรียกว่าทั้งโลกทั้งจักรวาลเรารู้เราเข้าใจ เห็นความเป็นจริงของมันหมดเลย เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราจะอยู่กับมนุษย์ธรรมดาได้ไหมในเมื่อเรารู้ขนาดนี้
เมื่อกี้ก่อนจะยัง
เราก็เลย เมื่อเรารู้ขนาดนี้เราคงอยู่กับมนุษย์ทั่วๆไปไม่ได้เลยเพราะเราจะไปรู้ถึงความคิดความรู้สึกอะไรต่อมีอะไรของเขาหมดเลยใช่ไหมทีนี้เราก็เลย
ไม่ก่อนหน้าเนี่ย อันที่สองตัว แยกจิตใช่ไหม แยกจิต แยก
พอเถอะความรู้ตรงนั้นเราก็เลยกลับมาดูที่ลมหายใจของเราและหลังจากนั้นเราก็อยู่เป็นปกติเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ใช้ความจำหมดเลย
เมื่อกี้ก่อนนั้นมีสติ
แต่ปัญญาญาณเกิดขึ้นกับเราตามความเป็นจริงเพราะเราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงแล้วเราจึงไม่ต้องจำเพราะเรามองเห็นทุกอย่าง
พูดว่าอะไร
คือหน้าที่ของมันคือธรรมของมันเราเห็นแล้วตรงนั้นเราจึงไม่ต้องจำค่ะสาธุค่ะ